สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บชื่อนายนะครับรับบทเป็นเอ็มครับ
ครับผมชื่อเกมครับผมรับบทเป็นเนียครับ
ก็ในตัวละครของเอ็มนะครับก็จะมีนิสัยค่อนข้างที่เป็นคนมีเหตุผล อบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่พูดอะไรก็จะคิดก่อนที่จะพูดครับ
สำหรับตัวเนียนะครับก็จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงครับแล้วก็เป็นคนที่ขี้ลังเลไม่กล้าตัดสินใจ เลยแล้วก็รวมถึงว่า ด้วยบุคลิกหลายๆอย่างทำให้ทุกคนในห้องเนี่ยครับชอบมาแกล้งครับ
ก็มีเขินบ้างนิดนึงครับอันก็ต้องมีกันบ้าง
ก็ เอาจริงๆก็ถ่ายคู่กันเพิ่มพลังให้กันและกันมันทำให้แบบเรา enjoy ที่จะทำที่จะถ่ายมากกว่าเหมือนแบบอยู่คนเดียวแล้วมันจะตื่นเต้นมันจะกดดันมากกว่าแบบพอมี
ใช่
partner มีเพื่อนแบบมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะถ่ายสนุกมากกว่าแบบสามารถคิดท่าอะไรได้มากกว่า
อีก คนตลกกว่าครับก็เลยขำ
อะไร
<laughs>
สวัสดีครับชื่อมาวินครับผมรับบทเป็นคิดครับ
ครับสวัสดีครับรันครับรับบทเป็นเจโน่ครับผม
อ่าอันนี้คือชุดที่เราถ่ายกัน
ใช่นี่เป็นชุดที่สองแล้วที่เราถ่ายกันไปเนาะตั้งแต่เช้าเราถ่าย
ใช่ครับ อันนี้คือชุด cover โนบิตะนะครับเอาไว้เลยไม่ใช่ช่วงบ่ายจะขึ้นมาถ่ายคู่นี้ต่อ
ไม่ใช่ ใช่
วันนี้ถ่ายทุกคนเลย
แล้ว พูดถึง character ของตัวเองในเรื่อง
character ของคิดเนี่ยก็จะเป็นคนที่กวนครับผมเฮฮาสร้างความเขาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ด้วยนะจริงๆแล้วดูเสื้อผ้าเลยครับ
อืม ครับ เออ สีสดมาก
ก็จะเป็น ใช่จะเป็นบ่งบอก character ว่าคนนี้กวนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออก็แบบเห็นมาแต่ไกลแล้วเดินเข้ามาเห็นแล้วเออ
ใช่ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์อะไรกับเจโน่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันติดตามแล้วกัน
ใช่ครับ
แล้วของพี่ครับ
ส่วนของเจโน่เนี่ยก็คือเป็นเด็กที่มีความ เก็บกดซึมเศร้าเนี่ยเพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายมาแต่ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงสดใสนะเออแล้วก็มาถูกทำร้ายร่างกายเกี่ยวกับเพราะว่าเขาเรียกว่าไงดีเจอปัญหากับเกี่ยวกับความรัก
อ่า อืม มีปมฮะมีปม
เออมีปมเออก็เลยทำให้แบบตัวละครตัวนี้มีความแบบ อึมครึมหม่นหมองในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ได้อะไรได้คริส
อ่า มา
ที่เป็นความสดใสเออ
แก้ มาแก้ให้ครับเดี๋ยวจะแก้ปมออก
แก้อะไรแก้ได้หรือเปล่า
แก้ปม
แก้ปมได้หรือเปล่าไง
อ๋อหรือเปล่าอ๋อ
ก็ต้องไปรอดูนะ
ใช่ครับฝากตามด้วยครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาใหม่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 หนึ่งสองสาม
เอายังพี่เขารอเมมเต็มแล้วเนี่ย3 2 1
สวัสดีครับ
ก่อนเลยแนะนำตัว
ชื่อนายครับเล่นเป็นอาเธอร์ครับ
ชื่ออาร์มครับเล่นเป็นจิมครับ
ชื่อไอครับเล่นเป็นเสือครับผม
ก็ bad นะครับ
เป็นตัวบูลลี่ฮะ
แกล้งเพื่อนบูลลี่คนอื่น
แล้วในชีวิตจริงบูลลี่ไหม
เป็นคนน่ารักครับ
แอ๊บแบ๊วครับอ้อนต่อโลกมากใส
ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้
ไม่สนิทกันอย่างนี้ทำงานยากไหม
ยากอยู่นะครับยากอยู่ต้องปรับความเข้าใจกันเยอะพอสมควรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีเรื่องชกต่อยบ้างนิดหน่อยครับก็ เคลียร์ปัญหา
เฮ้ยเอาสักหน่อยว่า
ฝากติดตามด้วยครับ
ตามด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนเลย
แป๊บนึงนะ ผมไม่โปรเจกต์เสียง
เนี่ยเห็นไหมบอกเราต้องเอาใหม่เนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อฟุกนะครับ ชินธารโรจน์รวีธนากุลครับรับบทเป็นท้องฟ้าครับ
สวัสดีครับผมต๋องธนายุทธนะครับรับบทเป็นเปเปอร์ครับ
ท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่ นิ่งๆครับผม แต่เขาก็จะพิเศษกับเพื่อนสนิทซะมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนเปเปอร์ก็เป็นประธานนักเรียนนะครับก็จะเป็นคนที่เจ้าระเบียบมีความรับผิดชอบแต่ก็ แอบกดดันตัวเองในหลาย ๆ เรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยมกันไปทั้งสองคนแล้วแต่ก็สนุกดีครับผมได้ลองเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายอีกครั้ง
ห่างกี่ปีแล้ว
เฮ้ย ดีใจที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็เหมือนก็คุยกันเข้าขากับทุกคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานมันน่าจะออกมาโอเคอยู่โอเคอยู่ไปว่าโอเค โอเคเนาะ ได้อยู่
ได้ครับ ห้ามได้อยู่ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากเราสองคนด้วยนะครับทั้งท้องฟ้าและเปเปอร์ Second Chance The Series จังหวะจะรักนะครับเร็วๆนี้ทาง LINE TV ครับ
ครับ